อยู่บ้านมา4 เดือนแล้วครับ
ใช่
ตอนนี้อยากเที่ยวแล้วครับ
หลังจากที่กลับจากล่องใต้เราไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ต้องเริ่มจากล้างรถครับ วันนี้คุณล้างรถแล้วหรือยัง ทำอะไรครับเจ๊
ตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางครับเพื่อความปลอดภัย
คือเด็กหญิงทองโบแล้วครับ ต้องทำงานผู้โดยผู้เดียว
บางทีก็ไม่ได้เปิดนานแล้วก็ลืมว่าเปิดไงวะ
ทริปนี้ไปไหนครับคลิปเรา
ไปอีสาน
ช่องเราพูดจาธรรมดาก็ได้ครับ
ไปอีสาน
ครับสรุปเว่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพี่
พร้อมไปไหนครับ
พร้อมลุยตะลุยอีสาน
ตั้งชื่อคลิปเลยครับ
โอ้โห คิดไม่ออกเคลียร์คิดหน่อย
คิดว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนี่ใครจะได้ครับเจ๊ ทำอยู่โกรัฐใน ถ้าทำได้นี่ หุ้นจีนเราเป็นไงครับ ความรู้พื้นฐานไม่มีอาหารจะกินไม่พอกูฟันธงเลยทำชนะ
คาเมล่าก็มานะ
ถ้าไม่ถูกมึงอมขี้มาพ่นกูได้เลย
เรากำลังถามคนอยู่เนี่ยคืนนี้อเมริกาเขาจะเลือกตั้งตามเวลาเรานะคืนนี้เลือกตั้งพรุ่งนี้รู้ผล
ถั่วต้ม
แต่ว่ากว่าคลิปนี้จะออกก็คงปีหน้า
ไม่มีผลอะไรกับครอบครัวเราบอกว่า
ผลต่อหุ้นที่เราลงทุนไง
นี้เราจะไปปั๊มน้ำมันเด่นชัยนะครับจังหวัดแพร่ปตท. ปั๊มนี้นะครับแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยครับเราก็เลย ปลาดีกว่าครับ
อะไรวะเฮีย
มันถวันดัชนี
เมื่อกี้เฮียพูดประโยคเด็ดมีคนบอกว่าอะไร
มีคนบอกว่าแค่เราออกจากบ้านแล้วแวะปั๊มน้ำมัน ก็เป็นความสุขแล้ว มาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วครับ
อุตรดิตถ์
ครับวันนี้นอนไหน
กำลังเล็งปั๊มอยู่ ว่าปั๊มไหนจะใหญ่ที่สุด
ถ้าใหญ่สุดอยู่เชียงใหม่อ่ะ
ที่สุดในอุตรดิตถ์
โอเคครับนึกว่าจะกลับไปนอนแม่ริม สรุปว่าคืนนี้เราน่าจะนอนที่นี่นะ
นอนตรงนี้แหละมันดูปั๊มใหญ่แล้วเนี่ย แต่ดู
ใหญ่ฮะ
สงบสงบมันเป็นสัญชาตญาณของคนขับสิบล้อหาที่จอดนอน เพราะว่าเราอ่ะแม่งมีวิญญาณของคนขับสิบล้อแล้วแม่งเหมือนหาที่จอดตรงนี้เห็นปุ๊บกูเลี้ยวเข้ามาเลยอ่ะเหมือนว่าตรงนี้จอดนอนได้แม่ง
เออ เปิดคลิปอีสานที่คืนที่100แค่นี้ครับที่จะบอกท่านผู้ชมตั้งชื่อคลิปเลยครับ
กูคิดชื่อออกแล้วคลิปนี้ อีสานคลาสสิกอัลบั้มหนึ่ง
อันนี้เลนทำไปแล้วตอนนี้ต้องเป็นจริตอีสาน
โอเค อ๋อจริตอีสานอีเลก็ทำไปแล้วเหมือนกัน
อีสานแห้งแล้งมานาน
เอาอันนี้ดีกว่า